คำหมื่นบอกว่า โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยวันนี้นะคะ มีหนุ่มที่ไหนมาบ้างนะคะ บอกว่าไปสัมผัสแฟนเก่านะคะแม่แม่แฟนเก่าแฟนเก่านะคะ แฟนเก่านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเจ๊อ้วนของเราก็ไปอาบน้ำอีกแล้วนะคะ มีหนุ่มมารออีกแล้วนะคะ สาวๆบ้านควานโต้งนี้เนื้อหอมนะคะแม่แม่ มีหนุ่มมารอรับไปอาบน้ำนะคะ พี่ชัยสุดหล่อของเรานะคะแม่แม่ อืมนะ สูงมากนะคะแม่แม่พี่ชัยนะคะ อืม บรรยากาศยามเย็นนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หลังจากที่ควานช้างของเรานะคะทำความสะอาดหลักเสร็จเรียบร้อย ก็จะพาหนุ่มๆสาวๆมาเดินออกกำลังกายผ่อนคลายก็คือการเดินรอบสระเพื่อที่จะไปอาบน้ำทำความสะอาดนะคะแม่แม่ ขัดผิวนะคะ บ้านทราชของเรานะคะแม่แม่ฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้องเลยนะคะแดดแรงมากนะคะ อยู่ที่บ้านทราชของเรา อบอ้าวมากๆนะคะแม่แม่ช่วงตอนกลางวันนี้แดดสุดยอด ถ้าเราไม่มีหลังคาหลบแดดหลบฝนนี้โอ้น้องช้างของเรานะคะแม่แม่ไม่รู้ว่าจะไปหลบแดดอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนจัดนะคะ ในระหว่างทางนะคะแม่แม่ก่อนที่จะไปถึงสระนะคะ ก็จะมีบ้านเพื่อนรักนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนรักของเรามาหรือยังนะ นะคะ พี่ดาวพี่ดาวนะคะโอ้พี่ดาวมาแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไปอาบน้ำหรือเปล่านะคะ อืมเดี๋ยวเราไปดูกันเผื่อจะเจอเพื่อนๆชาวช้างหลายเชือกนะคะ อยู่หลักด้านนอก อู้ยพี่ชัยนะคะแม่แม่ทำไมสูงจังเลยนะคะ เราเองนี้คนละโยชน์เลย สาวสวยกับหนุ่มหล่อนะคะแม่แม่สาวสวยแห่งท่าลาดกับหนุ่มหล่อแห่งท่าลาดของเรานะคะ อืม อืม อืมนะคะ พี่ชัยของเรานะคะไม่เดินก่อนเลยนะคะต่อให้คำหมื่นเดินก่อนเลยนะคะ จะอยู่ด้านหลังนะคะแม่แม่ดูพี่ชัยนะคะ คำหมื่นของเราชอบใจใหญ่นะคะแม่แม่หลายวันแล้วนะคะที่มีหนุ่มหล่อมารอรับไปอาบน้ำทุกวันเลยนะคะโอ้ มีเจอแฟนเก่าด้วยนะคะแม่แม่ พายทองคูณนะคะเจอแฟนเก่าแล้วจะเป็นยังไงคำหมื่นบอกว่าวันนี้ฉันมีหนุ่มมาด้วยนะทองคูณนะคะ ดูนะคะ อืม รออะไรอ่ะ อืม อืมวันนี้คำหมื่นเจอหนุ่มเยอะเลยนะคะแม่แม่จะเป็นยังไงนะคะ อืม นี่นะคะโอ้ยวันนี้หนุ่มๆนะคะคำหมื่นบอกว่าวันนี้มา กับหนุ่มแล้วนะคะแฟนเก่านะคะแม่แม่เจอแฟนเก่าอดีตแฟนเก่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ คำหมื่นบอกว่าโอ้ยเลือกไม่ถูกเลยวันนี้นะคะมีหนุ่มที่ไหนมาบ้างนะคะบอกว่าไปสัมผัสแฟนเก่านะคะแม่แม่แฟนเก่าแฟนเก่านะคะ แฟนเก่านะคะ นี่นะคะ ดูดูดูเดินตามต้อยต้อยเลย นะคะมีน้องช้างหลายเชือกเลยนะคะแม่แม่ที่บ้านทลาดของเรานะคะแม่แม่โอ้มีช้างเด็กช้างโตช้างเล็กช้างใหญ่มีหมดเลยมีหลายไซส์มีหลายรุ่นนะคะ นี่นะคะ คำหมื่นบอกว่าวันนี้หนุ่มเยอะเลยเลือกไม่ถูก นะคะว่าจะชอบใครนะคะแม่แม่ดูทองคูณนะคะแม่แม่โอ้ โอ้โมโห โมโหแล้ว จำคำหมื่นได้ไหม โอ้จำคำหมื่นได้นะคะโอ้ไม่กินยาโมโหแล้วนี่ แม้แต่ควานอยู่ใกล้ๆก็ ไม่กลัวเนาะคำหมื่นก็ไม่อยากไปเด้ <laughs> คำหมื่น คำหมื่นบอกว่าโอ๊ย นะคะเกรงใจพี่ชัยพี่ชัยอุตส่าห์ไปรอรับอยู่ที่บ้านนะคะนี่นะคะก็เกรงใจพี่ชัยเหมือนกันเนาะ อืม อืม อืมนะคะ คำหมื่นบอก วันนี้เจอหนุ่มไม่สนใจเพื่อนรักเลยนะคะแม่แม่ <laughs> ไม่สนใจพี่ดาวเลย มองไม่เห็นพี่ดาวนะคะ เพราะว่าเจออดีตแฟนเก่านะคะ แม่แม่พายทองคูณแล้วก็พี่ชัยไปรับรอมาอาบน้ำด้วยกันนะคะ วันนี้มากับหนุ่มไม่มีเสียงกรีดกราดเลย สงสัยลืมเพื่อนไปซะแล้วนะคะ คุณยายบุญมีมาทำอะไรคุณยายบุญมี
มาเอาเสียดอกไม่ได้มาหาดอกเอ้ยมาเอาเสีย
<laughs> นี่นะคะ
ก่อนต้อง โอ้กินตัวลอยมาคนนี้ไหมคิดไป
คุณยายบุญมี
มาเอาเสียดอกกูไม่ได้มายังดอกตรงเอ้ย
คุณยายบุญมีลืมอะไรก็ไม่รู้นะคะแม่แม่คุณยายบุญมีนะคะ อยากได้อะไรก็ไม่รู้นะคะ หลายเชือกนะคะแม่แม่ก็คือเพื่อนๆชาวช้างนะคะ ก็เริ่มกลับบ้านกันเยอะเพราะว่าอยู่ที่หมู่บ้านเรานะคะแม่แม่มีอาชีพก็คือทำนาไปด้วยเลี้ยงช้างไปด้วยนะคะ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวหรือว่าหว่านปุ๋ยทำนานะคะแม่แม่ก็ต้องกลับบ้านนะคะ อืม อืม อาบน้ำให้สะอาดให้ชื่นใจไปเลยนะคะ เจอหนุ่มทองคูณมองไม่เห็นพี่ดาวเลยควันต้ง <laughs> แฟนเก่านะคะแม่แม่เจอแฟนเก่านะคะ พี่ชัยก็มาด้วยแล้วมาเจอแฟนเก่าก็เลยลืมเพื่อนไปเลยนะคะ สงสัยบอกว่าเพื่อนค่อยคุยกันวันหลังนะคะ อืม บรรยากาศยามเย็นที่บ้านทลาดของเรานะคะแม่แม่สดชื่นบรรยากาศดีมากนะคะ นี่ก็คือเป็นสระน้ำที่น้องช้างของเราทุกเชือกนะคะ ที่มาทำความสะอาดนะคะแม่แม่อาบน้ำผ่อนคลายนะคะ ได้นอนแช่น้ำเย็นสบาย เพราะว่าอากาศช่วงนี้ร้อนเหลือเกินนะคะ เราบอกไม่ถูกนะคะแม่แม่ว่าแต่ละวันน้องช้างดื่มน้ำกี่รอบ เพราะว่าเขาหิวตอนไหน เราก็จะให้เขาดื่มตอนนั้น เพราะว่าอากาศมันอบอ้าวมากนะคะแม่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 ลองนึกสภาพดูไม่มีป่าไม้เหมือนแต่ก่อน ถ้าเกิดเราไม่มีบ้านหรือว่าที่หลบแดดหลบฝนเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทำให้เราไม่รู้ว่าเราจะไปหลบแดดหลบฝนอยู่ที่ไหนนะคะแม่แม่ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่พระนะคะ ที่ได้ทำ ที่หลบแดดหลบฝนให้กับน้องช้างของเรามีบ้านที่หลบไว้อาศัยนะคะ อาบน้ำแล้วตัว สะอาดสะอ้านมากนะคะ อืมไม่ยอมเดินนะคะ รอรอชัยด้วย โอ้ยควันโต้งพี่ชัยกินมูลขมืน กินมูลขมืนแล้วพี่ชัย พี่ชัยนะคะแม่แม่สงสัยแอบรักขมืนแล้วนี่อู้ยมีขาที่ อะไรนะ ของบัวตองก็กินเหมือนกันแม่แม่ดูพี่ชัยรักลูกสาวควันโต้งทั้งสองเชือกเลยนะคะแม่แม่ดู กินมูลขมืนกินมูลบัวตองนะคะ ดูอาบน้ำเสร็จสดชื่นมีขาที่ห้าโชว์ด้วยนะคะ พี่ชัยบอกพ่อผมพร้อมแล้วครับนะคะ พร้อมมากนะคะแม่แม่ โอ้ เมื่อไหร่จะปล่อยให้ผมมีแฟนสักทีนะคะ อืมนะคะ อืมอุ้ย ขาที่ห้าโผล่เลย เพราะว่าได้อาบน้ำเย็นสบายนะคะ แล้วเจอกันบ่อยนะคะ ทุกวันนี้สำหรับพี่ชัยคำเหมือนน้องบัวตองนะคะแม่แม่ ได้สัมผัสได้อยู่ใกล้กันนะแม่ รักค่ะถึงเหมือนที่แม่แม่ เอฟ ซี บอกรักแท้แพ้ใกล้ชิดนะคะ ทองคูณวันนี้กลับก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาพูดคุยกันใหม่ วันนี้เรามีหนุ่มมาด้วยนะคะ เห็นน้องช้างเรามีความสุขเราเป็นควานเองก็มีความสุขเนาะแม่แม่บรรยากาศแบบนี้นะคะ แม้แต่น้องไผ่เองนะคะแม่แม่ได้ถ่ายคลิปให้กับทุกท่านได้รับชม เห็นน้องช้างของเราได้ผ่อนคลายได้ออกกำลังกายมีอาหาร ที่ กินอร่อยอร่อยนะคะแม่แม่แค่นี้ลูกๆเองก็ดีใจสุดๆแล้วนะคะ นี่นะคะ
ว่ามันบ่ติดดีเอาบ่เอา
อืม อืมนะคะ
สองหมื่นนี่เอาชนิดแบบว่ามันบ่บ่ติดอีหลีเลย
อืม บรรยากาศยามเย็นของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเองน้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวคำเมินสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ